สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ แม่เนียมมาแล้ว มาแล้วมาชวนทำกับข้าวกินกันนะคะ วันนี้จะผัดกะเพราหน่อไม้ใส่หมูใส่หมูยอค่ะ ผัดกะเพราหน่อไม้หน่อไม้สด หน่อไม้สดเราต้มแล้วนะคะ แล้วก็มาหั่นตามใจชอบจะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กตามใจชอบเลย ผัดใส่หมูสับแล้วก็หมูยอนะคะ ที่เราตำนี่ก็พริกกับกระเทียมสองเกลอเท่านั้นค่ะ มาทำกันเลย เปิดไฟใส่น้ำมันตามเคย อ่า ขณะนี้นะคะ กระทะร้อนนะคะ ให้กระทะร้อน เอาเครื่องที่เราตำนี้ลงนะคะ พริกกับกระเทียมค่ะ เผ็ดตามใจชอบเลยค่ะ ของยายเอาปานกลางค่ะ ของแม่เนียมเอาเผ็ดปานกลาง วันนี้ใช้พริกขี้กาค่ะ พริกขี้กานี่จะเผ็ดมาก เผ็ดกว่าพริกไอ้ขี้หนูจินดานะคะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมค่ะ พริกกระเทียมหอมดีแล้ว เอาหมูสับลงไปค่ะ หมูสับลงไป หมูสับลงไปผัดให้สุกก่อนนะคะ ผัดหมูสับ มาทำกับข้าวกินกันนะคะ ผัดหมูสับให้สุกค่ะ หมูสับสุกแล้วเอาหมูยอลงค่ะ หมูยอ อันนี้สไตล์แม่เนียมนะคะ เอาหน่อไม้ลงไปผัดเลยค่ะ หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้สดที่เราต้มแล้วนะคะ แล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นตามใจชอบเรานะคะ ปรุงรสค่ะ ปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ฝาเขียวค่ะ ฝาเขียวสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัวค่ะ ผงนัว ตามใจชอบ ผงนัวตามใจชอบค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำคลุกคลิกค่ะ เติมน้ำคลุกคลิก เอาให้มีน้ำคลุกคลิกนะคะ ทุกอย่างมันสุกแล้ว เราปรุงรสคลุกเคล้าให้มันเข้ากันให้มันได้รสชาติ ขั้นตอนนี้เราชิมค่ะ ชิมให้มันถูกใจเรานะคะ ของแม่เนียมพอแล้วค่ะ เอารสนี้ รสชาติให้มันถูกใจเรานะคะ เพราะว่าเราทำอาหารกินเนี่ยต้อง เราก็ต้องรู้เราอะนะคะ ว่าเรากินรสไหน แต่ขั้นตอนทำ หรือส่วนประกอบที่ใส่คือใส่แบบนี้ สุกแล้วนะคะ สุกแล้วเราก็ใบกะเพราลง ใครชอบใบกะเพราเยอะๆ ก็ตามใจชอบเลยค่ะ ยายก็ชอบไอ้ใบกะเพราเยอะ ผัดให้เข้ากันเลย เอาให้ใบกะเพราสลด ก็ใช้ได้ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ผัดกะเพราหน่อไม้หมูสับค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ตักเสิร์ฟ ไงคะ ยากไหม ทำกินดูนะคะ ผัดกะเพราหน่อไม้หมูสับ ลองทำทานดูนะคะ ใครกินเผ็ดเติมพริกได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลย โอเคนะคะ วันนี้ก็ให้ผัดกะเพราหน่อไม้หมูสับ เจอกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจกับแม่เนียม กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณจากใจนะคะ เจอกันใหม่ในเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ